Pilot, the IMC will continue to search for us. Our only chance of survival is to rendezvous with Major Anderson sixty clicks from our current location. We will have to improvise and adapt if we wish to survive. Okay, this <laughs> is Oh, we're taking heavy casualties well, down here. Good, Malayo. Malayo, only a night and not see good. ยิงยิงยิงประมาณศัตรูแหลกงั oh, no. Oh, no. ้นนะยิงอุ้ยจีผ่านละโอ้ยเพื่อนกูเกือบตายยิงยิงยิงอืมปล่อยแม่งอืมยิงอืมโอเคตายเอาหน้าเพื่อนดีกว่าล็อกเป้าหมายแล้วก็เิงเจ็บมากๆล็อกกระสุน ลักสุนไม่ไม,ไม่ไม่ยิงกูเลยอืมอะไรไปไปเฮ้ยไอ้เพื่อนโดนไล่ใช่ไหมเอ้าไม่ใช่ดีกว่ายแล้วกี่สีอะไรมาดดปะอืมคนอืมตายจ้ะเอาตายอ่ะอืมตายล็อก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  ล็อกจะก็ยิงเฮ้ยคอมาแล้วจิงเร็วขึ้นแล้วแรงขึ้นโอ้ยอืมกระสุนไม่จำกัดด้วยตายหมดละไปต่อเฮ้ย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 เเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยนี่แน่จิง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 ล็อกปมมาแล้วยิง รับซะก็ยิงโอ้โหไม่โดนเลยถ้าโดนเมื่อกี้น่าจะตายอืมอะไรเราห้างล่างนี่อะไรเนด็ดโอเคยิงยิงโอเค,อคนี่อะไรนี่คืออะไร,ระอ่ะปืนปืน F1 I think somebody's in love. A human's concept of love requires admiration, attraction, devotion, and respect. Conclusion I am 50% in love. Pilot, with the tone loadout, we can lock onto enemies and target them with tracking rockets. This will be useful in direct combat. Oh, ยี่ปัตติรีตโอ้ใช้ทันสแกนยิงตะกี้ยิงปืนปืนนี้มันดีมากอืมปืนดีสุดในเกมแล้วปืนนี้สร้างบารียอืม เก็บไว้ใช้ทีหลังเพื่อได้ใช้ตายโอเคไม่แลออกจากหุน่นออกจากหุน่นชุบโอเคไปห้องคอนโทนรลลูมอะไรพวกมึง อะไรพวกมึง <ası desserts. S 1> อ้าวอะไรวะลอ๋ออออ๋ปล่อยไปเลยไม่ตายให้กูวะชุบอุศนายไม่ตายอุ๊ยอุยมึงปาระเบิดอุ๊ยระเบิดอุ๊ยจิบจิบจิบระเบิดไปกินอืปล่อยแม่งเลยตายใช่ไหมไอ้นี่ไม่ตายเฮ้ย อโอเคตายยังมีเกอร์ไม่กินระเบืดอ,อะไรอะ่ะโอ้ขอ,อกไหนแล้วกันนะดากกระจายไฟโอ้โหโหโหอโอ,อ,อเปลี่ยนเลยในยังงี้ถูกทางบ้างอืมอืมอืม,อม,อม,อม ปาระเบิดยิงหนีไปไหนเฮย้ยโดนเราหัวลบยิงอะไรอย่างนี้และกระสุนจะไม่มีแล้วต้องหาปืนใหม่ยังไงเฮ้ยนี่แน่เห็นนะปืนพรวดรัวอ โอ้ดูซองไหนแล้ววะอะไรตายอะไรวะอยู่ไหนวะไหนวะอ่อแอบอะไรตรงนี้อันนี้ใช่ไหมมันเปิดลงไม่เป็นไรตรงนี้โอเคเปิดตรงนี้ Opening flow regulation gate. Huh? Warning. Toxic fumes dispersing in main chamber. Oh. Activating control room safety airlock procedures. Now go ahead, be easy now. Okay. The safety airlock has sealed you in the control room. You must find another way out. We have no choice but to split up. Okay. Split up? Sounds risky. Given our dire circumstances, this is a risk worth taking, pilot. I am tracking your location. Recommend you see exit. an exit. Contact. We are under attack. You gotta be T. You do the same. Copy that, pilot. Hmm. Then we got to. Oh, oh, oh! gun. And then shoot. Oh, I not see เาอยู <ator il> <ğim> <lava>. ่ี่เวาเปียนปืนแล้วปืนนี้กลับมาอ่าฮะเจสโคบได้เกียรปเลยโอ้โห Who was that? Accessing files. Mm. Mm. Kane, a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators, a well-known narcotics user and supplier. Plenty militia left in the facility. Just so you know, this is Kane's place. You're welcome to stay as long as mm. mm. you want. Hmm. Hmm. Bye, bye. What you doing? I thought. This is Raccoon 3, 9th Militia Fleet. We're held up in the reclamation facility. The IMZF's a new mechanized infantry. We're trapped. Oh. Pilot, I'm detecting friendly militia forces along your path. They may need assistance. to <coughs> ทุกคนดูโอเคทุกคนดูปกติดีโอ้ว่ามันจะตายโอ้ยไอ้น,นี่มันไม่ตายอืมนี่ปืนใหม่ด้วยเดีแต่ใช้ปืนนี้มากกว่าชอบดีเอาปืนนี้แล้วกันนะทางไหนเอ่ยทางนี้ปะ ปบระเบิดซะโอ้ยระเบิดแรงพอทางหน่อยโอ้โอมีศัตรูบุกระเบิดหึงยนต์ด้วยโอ้โหจิงจริงจิงจิงโอ้ยยนยนพอระเบิดไปแล้วโอ้ยมันบุกเข้ามาแล้ว อีซอมบี้ซอมบี้หุ่นยนต์จริงๆอืโอโหตายยากเลยน,นะโอ้ยโหกว่าจะตายได้พวกขอปืนใหม่นะ่ยโอเคมันตายละน,นั่งใช้ปืนแล้วกันน่าจะดีปืนของมันอือไหนไวะคึบยังมีเหลืออยู่ ลองหุ่นลบเลยกูไม่มีแล้วยิงวางระเบิดไประเบิดไ,ไ,ไปกินโอ้มันไม่ได้บีแกนดีเขาลอยไปแล้ว

Our only chance survival. โอเคเเปลี่ยนปืนแล้วกันนะมันสึ้มาส่ใจเท่าไหร่เ่อปืนนี้อือือ,อืไปไหนอืไปไหนไปไหน แลเบิดกระจายโอ้เจ็บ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 อื็อเจ็บเจ็เคอันนี้มัง้งเจ็บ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 เจบเจ็บเจ็บเจ็บเ k ็บเจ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 ็บเ โอ้ยจิบจิบจิบห้ามโดนนี่เหรอะห้ามโดนน้ำด้วยโอ้ยอันตรายด้วยเอาไอ้หุ่นนี่ก่อนเลยดีกว่าตายป่ะเออไม่ตายก็รู้เย่างนี้แหละอืมอืมตัวนึงไปไหน อาอไอ้ที่ลง <shorts language> น้ำมาตายเฮ้ยเช็ดชุบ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 โอ้ตีจีบหน้ากูเลยนี่ยคตรเจ็บป้าปืนนี่ด้วยเหรอวะอืมป้าปืนไม่สนใจผ่านทีมแล้วอืมเฮ้ยกดปุ่มสีเขียวให้ปวดโอ้โอเค มนอะไรเนี่อน้ำตกโอ้หนงนีช้ชุบชุบชุบทางไหนทางนี้ใช่ไหมใช่แหละโอ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกไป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  Great, sounds good. Scans oh, indicate multiple IMC security forces. Prepare yourself. BT, BT. Long time no see, BT. On the contrary, your helmet provided me with a live feed of your actions. โอเคเออตัวให้บีทีสินะโอเคอืมอันนี้คืออะไรอันนี้คือหุ่นซ่อมแซมเพราะว่อยู่นี่โอ้โหคนเยอะมากมึงก bay đi còn lời Oh, Sunny, yin ta. Chup, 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 ก็เียนแล้วออออยออยอ,อ,ยอ,อ,ยอะไรยิงไม่อาปืนน้มาจะรักปืนในไข่จะตายมไม่ตายเกวยิ้มงแกงตายด้วยอืมอืมน่าอะไรโอ้ไม่ไม่ไม่ไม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  They are interfering with my targeting systems. How hard can it be Just shoot? Blind firing into my pilot's combat zone would be a violation <laughs> of protocol three. ื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นทุกอย่างปกติดีเราแค่ภาพหลอนไปเองกลับปเปล่ามึงต่อได้แหละกูแค่ภาพหลอนไปเฉยทุกอย่างนั้นคือภาพหลอนมันไม่ตายวะชุบ อี่เล่กระสุนมหมวใจ่างหมวใจางอันนั้นแน่แน่ตายซะเมื่อก,ก,กี้คือภาพหลอดที่เห็นไปไม่มีอะไรทั้งนั้นโกรธเลยเอาลูกซองมาน่าจะจริงง่ายนะ

หยบ็บเก็บทีบายเลยอะไรวะไปไหนเพ่งตายไหมโอเคไหนม,มันใหม่ ตะลัเบอรยัดเลยโอ้ต <oso> <tr school> ีนม่งเก็บยี่บไวโอ้ยวุ่นวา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 ยเก็บเจ็บเจ็บเจ็บจไปแปดสิบเปอร์เซ็นแล้วโยอะยโะเยโะเยโะเยโยโยโย

โอ,โอ,โอ,โอ้ต้องไปหาวิธีใช่ไหมหนีไปไม่ได้หนีไปไม่ได้รูไไ้ได้แล้วไ,ไ,ไปได้แล้วโอเคไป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 โอ้ยรอดตายแล้วกู Our orders are to resume Special Operation 217. Rendezvous with Major Anderson of the SRS. Oh, Oh! You were not invited to Kane's party.

ยิงเอาวันตีไปกูมันเจ็บอยู่นะยิงยงได้ไหมไม่น่าได้แต่ก็ฆามาก่อนก็สุดนี้เลยก็สุด โอ้ยพวกช่วยอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นได้ไงวะกล้างน้องก่อนเลยกูมันจะยิงไปเลยกูอยิงโอเคแหละมามาข้างหลังโอเคตายไปก็ยังดีอ มีเฟอเวอคอร์และก็จิงไปเลยตายจังเออตายโอ้ตายแล้วโ,โอ้ให้เรากระทำเมือนมันแหละ oh that's i'm doing here that's what i do it get got myself three captured militia what shall i do with them just kill them. no don't. i'm on my way slow now the ability to decrypt enemy communications has a strong history in warfare this will work to our advantage in order to survive we must keep moving